ข้าวในไร่อ้อยนะครับ เรามาเกี่ยวข้าวคุณลุงทำแปลงมานิดหน่อยในไร่อ้อยแต่แปลงนาแกมีอีกนะครับ นี่แกขอเรียนรู้ระบบนะครับที่แปลงข้างๆบ้านแกนะครับ ทำงานง่ายนะครับต้นข้าวแม้จะสูงเท่าไหร่นะครับ ลุงครับยกงาเลยครับ อ่า การเรียกเขาเรียกการนำทางเอาข้าวเข้านะครับคือตัวนี้นะครับ โอเคนะครับตำบลหนองข่าอำเภอ เกษตรสมบูรณ์จังหวัดชัยภูมินะครับผม ยันมา อี สามห้า นะครับร้านนักบินอวกาศบายช่างเบิร์ดญี่ปุ่นแท้นำเข้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ รถเกี่ยวนวดข้าวที่เยอะที่สุดในประเทศไทยนะครับเป็นรถญี่ปุ่นนำเข้านะครับ